จากเมืองเสียงขวงเข้ามาอยู่แขวงเวียงจันทน์ได้มือดีคืนดี พ่อตู้ทิดหม้อพาอพยพโยกย้ายข้ามแม่น้ำของมาตั้งบ่อนอยู่ใหม่ บ้านอยู่หม้อท่า นาอยู่ตีนบ้าน เอิ้นว่าบ้านหม้อ ตามชื่อนามของผู้นำไทยพวนบ้านหม้อเฮา ได้สร้างบ้านแปลงเมือง ให้สิบบ้านซ่า ห้าบ้านหลือ ดินแดนพระอริยสงฆ์ องค์พระสุธรรมคณาจารย์ สืบสานวัฒนธรรม เลิศล้ำถิ่นไทยพวน ให้ตุ้มโฮม ฮักแพง แบ่งปัน ขอเชิญมาเยี่ยมยาม มากินข้าวห่วมผา กินปลาห่วมถ้วย กินกล้วยห่วมหวี กินปีห่วมกาบ อาบน้ำห่วมท่า นำพี่น้องไทยพวนบ้านหม้อเด้อเจ้า
จากเมืองเสียงขวง ลวงลงข้ามโขงมาพอ มีอายทิดมอ มาพอถิ่นนี้ดีหลาย น้องหลักปักฐานเป็นบ้านพวนโดยเชื้อสาย ฝั่งของน้องคาย สีเชียงใหม่ไทยพวน กราบหลวงปู่เลียน อริยสงฆ์คู่บ้าน พระสุธรรมคณาจารย์ สักการคุ้มครองป้องขวัญ ย่าแม่นางบัว หลวงปู่บุญนาคนั้นล้วน ภูมิใจไทยพวน ขนานนามเทวดาเดินดิน โอนอทินบ้านหมอเฮานี้แสนสุขี ทั่วนามีเผาป่า นาน้ำงามอุดมนอแน่นอัง ฟังสำเนียง เสียงเว้าไทยพวนเฮา จามวนสมเป็นพวน แต่เขาสืบหีดเก่า ของเดิมแต่กะเยิน เดิมดังมาถึงฟังที่เชียงใหม่มองออกไป เห็นหูดอนสิ่งสู ตรงข้ามเซินมายามบ้านหมอ มาเบิ่งก่อไทยพวนสวนมากิน หนึ่งปลาพักลวกมา น้ำกันแจ้วมากเป็น ว่าน้ำแจ้วสูบนัวแซ่บดีกินมีแหงคือปลาสมสองสาวพวนบ้านหมอมากนักนอช้ำหวานปานน้ำใจคนไทยพวนปานน้ำใจคนไทย พวน ขอเชิญชวนมาเที่ยวบ้านพวนเฮาน้อ ไทยพวนบ้านหม้อ ตุ้มโฮมฮักแพงกันดี สืบฮีสิบสองบ่แล้วมีลืมของสิบสี่ น้ำใจไมตรีมากมีดังสายน้ำของ ดินแดนอริยสงฆ์องค์พระสุธรรมคณาจารย์ จดจำคำขวัญ สืบสานวัฒนธรรม เลิศรำไทยพวนงามล้วนบ้านเมืองเลืองลอ ผู้โพเงินทองสมปองปากไว้ วันทา โอนอเซินมาแว มาหาบ้านมอทานาปีนบ้านทินทางควรบ้านมอนางเทือนอ พบลักหาคนควรเอาเด มีสาดเน แค่ได้บาทสีไป ขอลาให้มั่งมีเงินตาสุขอุรา แข็งแหงมี คนแคนคนตุ้มซุ้มไทยพวนบ้านหมอขอให้ทานสุขีเด้อขอให้ทานสุขีเด้อ
สุดยอดมากๆค่ะ
เสียงขวงกวงใหญ่ น้ำก็ไหลทวนทวน แทบดินทุกมวลเฮาล้วนอาศัยอยู่กิน เพิ่นเก็บผักใส่ซาเก็บขาใส่แผ่นแผ่นดิน จังได้ย้ายถิ่นมาไกลย้อนไปสงคราม จากลาวมาไทยไปสมัยกรุงธนเจ้าตา อีกสายจำปา รัชกาลแรกกรุงสยาม ต่อมาลาคา สมัยรัชกาลที่สาม อีกสายมาตามรัชกาลที่ห้า ภายลุน โอ้นอเขาต่างอุ่นไทยพวนล้วนจากเมืองเสียงพวงลวงความคง ลงมาอยู่อาณาเมืองไทยแตกกันไป หลายถิ่นในแผ่นดิน บาดนี้มีไทยพวนทั่วไปสุโขทัยแพร่น่านฮอดถิ่นฐานเชียงรายอุตรดิตถ์ เชียงใหม่ถึงพะเยาก็มีพวน สระบุรีนครนายกปราจีนฉะเชิงเทราชล บุรีก็มีพวน ลพบุรีราชบุรีเพชรบุรี ประจวบสิงห์บุรีสุพรรณบุรีก็มีพวน นครสวรรค์อุทัยธานี กาญจนบุรีก็มีพวน เพชรบูรณ์อุดรและเลย กระจาดกระจายฮอดหนองคายบึงกาฬ ถิ่นฐานบ้านเฮาเก่าแก่ จากมาตั้งแต่ทวดปู่สู่เฮา พวนไทยฝั่งไทยฝั่งลาว ละล้วนชนเผ่าเฮาเสือเดียวกัน ละล้วนชนเผ่าเฮาเสือเดียวกัน นิสัยอบอ้อมอารี เปี่ยมด้วยไมตรีรักสงบสุขสันต์ ผ้าพวนงามอัศจรรย์ ถักทอต่อกันสร้างสรรค์ภูมิปัญญา พูดจาภาษาอ่อนหวาน ทำกินกินทานเลือกสวนไร่นา น้ำใจแขกไปไทยมา น้ำใจแขกไปไทยมา จะสะมีหาเมื่อได้เห็นคนพวน จะสะมีหาเมื่อได้เห็นคนพวน โอ้นอเขานี่ล้วน พวนเผาไทยกับลาว สองฝั่งน้ำโขงหลัง ลิ่งไหลคือน้ำใจคนไทยพวนสวนกันมา พบพอพอลืมพอ พบเขาไทยพวนเฮาซุ้มเจ้าคอย มันเดือนคอย ไปนาแต่ว่าพวนบ่ลืมเผ่า ไทยพวนเฮาฮักกันเด้อ ไทยพวนเฮาบ่ลืมกัน สายสัมพันธ์พวนเฮาเอ้ย สายสัมพันธ์พวนเฮา เอ้ย
เฮานี้แม่นชาติเชื้อคนเผ่าไทยพวนพี่น้องเอ๋ย เดิมอยู่เมืองเชียงขวางประเทศลาวแต่ก่อนพุ้น โยกย้ายคว่ำของเข้ามาสู่ถิ่นไทยแต่ดนแล้ว เฮานี่แม่นชาติเชื้อสายแห่เดียวกัน มีหลายอันคือกันบ่ต่างกันพอน้อย ยามเมื่อมาพบพ้อแสนซื่นสมใจ อย่าสิไหลลืมทิ่มพงพันพี่น้องเก่า อย่าสิละเผาเชื้อผูกพันกันไว้เด้อพี่น้อง ขอบคุณพี่น้องสุผู้สุคนที่ได้มาร่วมงานอันดีงามเทือนี้ ขอได้กล่าวอวยพรวิงวอนคุณพระพุทธ คุณพระธรรมพระสังฆเจ้าบันดาลให้สุขเกษม ขอให้ยอยอยิ่งยิ่งมีทุกสิ่งในเฮือนซาน ความเจ็บอย่าให้ได้ ความไข้อย่าให้มี ขอให้สุขขีล้นเหนือคนทั้งโลก โชคให้ไหลลังเข้า ดังน้ำแม่ทะเล สาธุ
ค่ะ ก็จบไปแล้วนะคะ ยิ่งใหญ่อลังการงานสร้างมากๆเลยค่ะ แต่ณโอกาสนี้นะคะ ท่านนักแสดงของเรานะคะ มีอะไรเล็กๆน้อยๆจะฝากท่านผู้ชมทุกท่านค่ะ
เรียนท่านประธานผู้จัดงานนะคะคณะแขกผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านค่ะ พลดาสุรขันธ์ ในนามตัวแทนของนางรำชุดมนต์เสน่ห์ไททวนบ้านหม้อนะคะ ซึ่งรำในวันนี้ เป็นการเชิญจาก แม่ครูมยุรีเพ็งสิงห์ซึ่งท่านก็เป็นหนึ่งในนางรำของไททวนบ้านหม้อเช่นเดียวกันนะคะ วันนี้ท่านเกษียณอย่างสุขเกษมสำราญ ก็ถือโอกาส ฝากชุดรำการแสดงชุดนี้เป็นของขวัญเป็นกำลังใจ ให้กับแม่ครูมยุรีเพ็งสิงห์แล้วก็คณะคุณครูทุกท่านนะคะที่เกษียณสุขอย่างสำราญในวันนี้ พวกท่านวางพายอย่างสวยงามวางปากกาที่ยอดเยี่ยมวางชอล์กที่สวยสดงดงามเลยนะคะ ยังไงเป็นกำลังใจให้กับทุกท่านขอให้ทุกท่านยอยอยิ่งยิ่ง มีทุกสิ่งในเฮือนซาน ความเจ็บอย่าให้ได้ความไข้อย่าให้มี ขอให้สุขสีล้นเหนือคนทั้งโลกโชคให้ไหลหลังเข้าดังน้ำแม่ทะเลเด้อค่ะสาธุ
สุดยอดมากๆเลยนะคะ และในโอกาสนี้ค่ะ คุณครูมายุรีเพ็งสิงห์นะคะ ท่านก็จะมอบ รางวัลให้กับนักแสดงทุกๆท่านนะคะ ที่มาทำการแสดงในวันนี้นะคะขอเรียนเชิญค่ะ
ค่ะก็ขอเล่าความเป็นมาสักเล็กน้อยนะคะ ที่มี ลำ ไทยพวนนี้ ไม่ได้ เอามาจากแผ่นเสียงใดๆทั้งสิ้น แต่เป็นการนำเสนอ รากเหง้า ของไทยพวนบ้านหม้อของเรา โดยทำการวิจัยนะคะ วิจัยชุมชนโดยท่านผอ.สนองเข็มพรหมา ท่านผอ.สมศักดิ์เพ็งศรี แล้วก็ท่านอบต.เกษราพรงามเหลือนะคะ ทีมงานวิจัยของเราได้ คิดค้นได้เอารากเหง้าของบ้านหม้อออกมา เป็นสื่อ แต่งเพลงโดยคุณครูพรหมดาสุรขันธ์นะคะ ค่ะก็ขอขอบคุณบ้านหม้อของเรามีเพลงมนต์เสน่ห์ไทยพวนได้เพราะ คุณครูพรหมดาสุรขันธ์แล้วก็คุณครูพงพิพัฒน์ สุรขันธ์นะคะ ตากล้องของเรานะคะที่ได้เอารากเหง้าของคนบ้านหม้อออกมาสื่อให้ทุกคนได้ประจักษ์นะคะ ก็ขอขอบพระคุณมากๆค่ะ ก็จะเป็นการมอบ ของขวัญเล็กๆน้อยๆนะคะ ให้กับแม่ครูพรหมดา นะคะจ้า อันนี้ก็คือ เอาไปซื้อกินบ่ได้เด้อค่ะ ของไทยพวนเฮาสิเก็บไว้ให้ไทยพวนเฮาเบิ่งค่ะ ลูกหลานไทยพวนของเฮาเด้อค่ะเด้อค่ะ อ่าค่ะ ค่ะ อ่าถ่ายรูปก่อนค่ะ ถ่ายรูปก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอขอบคุณคุณครูมายุรีและนักแสดงทุกท่านนะคะ และโอกาสต่อไปนะคะ การแสดงชุดสุดท้ายนะคะ ก็คือกลุ่มเครือข่ายสถานศึกษาที่ สิบเอ็ด ค่ะ ที่จะมามอบความสนุกสนาน ท่านในวันนี้ค่ะ ขอเรียนเชิญค่ะ